จ่ายค่าไฟง่ายๆใน สามสิบ วินาทีด้วยแอปธนาคารกสิกรไทยทำยังไงไปดูคลิปนี้ครับ ตรงนี้เราจะเรียกว่า QR Code นะฮะเอาไว้สำหรับสแกนการ์ดนิดนึงนะสแกน QR Code เรียบร้อยครับ มันก็จะขึ้นมาว่าเป็น สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่Thawornwadee creator ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการจ่ายค่าไฟผ่านแอปพลิเคชัน K Plus หรือว่าของแอปธนาคารกสิกรไทยนั่นเอง มาดูที่บิลค่าไฟเราก่อนนะครับ มันก็จะมีบาร์โค้ดอยู่ตรง สอง จุดนะครับ ตรงนี้เราจะเรียกว่า QR Code นะฮะเอาไว้สำหรับสแกน QR Code ตรงนี้ก็จะเป็นบาร์โค้ดที่ใช้สำหรับสแกน อ่านะนี่เป็นบิลค่าไฟของเรานะครับ ใบแจ้งค่าใช้ไฟฟ้าของเรานั่นเอง เราก็ไปที่แอป K Plus นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดไปที่สแกนครับ ก็จะมีสแกน เราก็ไปสแกน QR Code ตรงนี้ เราอาจจะต้องปรับโฟกัสนิดนึงนะ สแกน QR Code เรียบร้อยครับ มันก็จะขึ้นมาว่าเป็นชำระของอะไรนะครับ หมายเลขยอดเงินเท่าไหร่นะครับ เราก็กดยืนยันไป ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ เป็นการชำระค่าไฟฟ้าที่ไม่เสียค่าธรรมเนียม เราก็ใส่รหัสปลดล็อกแอปพลิเคชันเราเข้าไป เรียบร้อยครับ แค่นี้เองนะครับชำระเงินเรียบร้อยภายในไม่ถึง สามสิบ วินาทีด้วยซ้ำนะครับ โอเคสำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแล้วเลือกทั้งหมดให้กับช่อง Thawornwadee creator ด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนฮะ สวัสดีครับ